พยายามคิดแทนเขาทำให้เขามี พี วี ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะ พี วี เป็นตัวดีที่ทำให้เขาอยู่ต่อคุณเชื่อผมไหม เข้าใจไหมครับ อย่าเพิ่งไปเป่าหูเรื่องอื่นมันทำให้สับสน มันทำให้งง และเมื่อใดก็แล้วแต่ทันทีที่เขาขึ้นโก เป็นระดับกลาง ระดับกลางจะสังเกตว่าตำแหน่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราเริ่มตั้งแต่อะไรครับ Mercury Jupiter Saturn และ Paradise ตรงนี้แหละครับเขาต้องทำงานสองอย่างพร้อมๆกัน ทำงานอันที่หนึ่งก็คือยังคงเก็บ พี วี อยู่ไหม ยังคงเก็บ พี วี แต่ไม่เก็บคนเดียว ตอนช่วงต้นเขาไม่ต้องไปสนใจขยายงานได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรและส่วนใหญ่มันจะได้มาเองจริงไม่จริง แต่เป็นการได้ auto ก็คือพอไปชวนคนให้เขาสมัครเป็น member แล้วมันก็ได้ทั้งคนมาทำไม่ทำไม่สนแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ผู้บริโภคแล้วเก็บ พี วี มาเยอะๆ พอมาถึงระดับกลางจะมีผู้บริโภคอยู่กลุ่มหนึ่งเห็นเขาได้บ้างก็เริ่มทำแบบเขาบ้างนั่นละเขากำลังแบ่งเบาภาระจากระดับต้นไป จริงไม่จริง ยอดที่เคยต้องแบกอยู่คนเดียวเริ่มมีคนมาช่วยแบกดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายก็คือส่วนหนึ่งเอาเวลาไปเก็บ พี วี และอีกส่วนหนึ่งเริ่มกลับไปดูแล downline ไปดูคนไหนว่ามีแวว เมื่อตอนอยู่ระดับต้นทำแทบตายได้มาประมาณสักหมื่นสองหมื่นห้าถึงสองหมื่นส่วนตัวนะ เหนื่อยไหมเหนื่อยทำทั้งเดือนเลยแต่พอระดับกลางตัวเองเหนื่อยน้อยลงไปเยอะเลยแต่ได้สองหมื่นฝีมือมันพัฒนาไง แต่เวลามันเหลือเอาเวลาไปสร้างโกแต่ยอดมันไม่ใช่แค่สองหมื่นละ มันจะมีคนที่อยู่ระดับล่างเราทำมากกว่า นึกออกไหมครับทำเหมือนเราเนี่ยแล้วได้ไม่ต้องสองหมื่นเท่าเราได้คนละหมื่นคนละหมื่นแต่มันทำสิบคนมาเป็นแสนหนึ่ง ตรงนี้เองที่ทำให้รายได้เราเริ่มมีสองชั้น เข้าใจคำว่ารายได้สองชั้นไหม รายได้ชั้นที่หนึ่งมาจากไหน จากตัวเราเองที่ไปสู่ผู้บริโภคนึกออกไหมครับรายได้ชั้นที่สองมาจากไหน คือ network หรือเครือข่ายนั่นไง เข้าใจไหมครับแล้วรายได้เครือข่ายตรงนี้คือรายได้ที่มั่นคง เพราะรายได้อันแรกวันไหนคุณป่วยไม่สบายสามวันไม่ได้ออกหากินเงินมาไหม ไม่มาแต่ถ้าคุณป่วยไม่สบาย network ยังทำงานอยู่เงินมาไหม เงินมาถ้าเห็นตรงนี้คุณจะรู้ว่านี่แหละครับคือความมั่นคงของธุรกิจกิฟฟารีน เห็นภาพไหม ถ้าคุณใช้ตรงนี้ในการอธิบาย คนเข้าใจผมเชื่อว่านี่คือช่องทาง สุดท้ายครับคือระดับสูงเอาละทีนี้อย่างที่บอกอยากจะเป็น diamond แล้วล่ะ คือการสร้าง paradise อันนี้ก็ยากต้องเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการที่เพิ่มขึ้น ต้องรู้จักบริหารจัดการทีมงานบริหารต้องเรียนรู้วิชาการบริหารให้เพิ่มขึ้นผมถามนิดหนึ่งพวกเราในห้องนี้ขณะนี้ท่านเดินอยู่ในระดับไหน ใครอยู่ระดับต้นยกมือครับ ใครอยู่ระดับต้นครับโอเคใครอยู่ระดับกลางครับยกมือครับ ใครอยู่ระดับสูงอยู่ครับยกมือครับอ่ากำลังไต่ไป เห็นจุดยืนของตัวเองให้ชัดจะได้รู้ว่างานที่ทำคืออะไร เพราะแต่ละระดับมีงานที่ทำไม่เหมือนกัน แต่ละระดับมีสิ่งที่ต้องไปเรียนรู้ไม่เหมือนกันครับ นึกออกไหม เข้าใจไหมครับเคลียร์นะถ้าไม่รู้จุดยืนมันก็เดินไปไม่ถูก ผ่านนะ ผ่านนะ โอเคผ่านไปมาดูเตรียมตัวอย่างไรต้องไปพบผู้มุ่งหวัง ในข้อที่สอง ดูเลยครับความพร้อมของคน อันแรกเลยครับ ข้อมูลสินค้าแน่นพอไหม ทุกครั้งที่มีสินค้าใหม่ฉกฉวยโอกาสไหม วันนี้คุณรู้จักบรรจะรู้จักแอสซ่ารู้จักจตุชะขนาดไหน คุณรู้ไหมจตุชะมันช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย คุณรู้ไหมว่าบรรจะมันช่วยอะไรได้บ้าง รู้ไหมปัญหาของบรรจะอยู่ที่ตรงไหน เข้าใจไหมครับ พวกเราเจอไหมคนกินบรรจะเจอปัญหาอะไรครับ กินยากไหม แล้วคุณรู้ไหมจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ฮะ เฮ้ยไม่ยากหรอก มันยากมันไม่ยากหรอกกูกินไม่เห็นยากนะมันมึง เข้าใจตรงนี้ไหม ทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ล่ะ ทำไมถ้าคนไหนบอกยากแต่บอกเออมันยาก มันยากแต่มันดี ใหม่ๆถ้ารู้ว่ามันยากอยากกินเยอะ นิดเดียวก่อนแต่ดูซิมันไหวไหม เพื่อแลกกับอะไรบางอย่างที่มันดีขึ้นนึกออกไหมครับเชิงอธิบายเชิงเปรียบเทียบไม่ใช่เอาตัวเองไปตัดสินเขามันไม่ยาก มันไม่ยากเองละกัน ไม่ยาก บังคับกูจังก็กูยากอ่ะ ก็กูยากอ่ะเข้าใจตรงนี้ไหม หลายครั้งอย่าเอาตัวเองเป็นตัวตัดสิน อย่าเอาตัวเองเป็นคนตัดสิน ใช่ไหมครับแล้วพอกินไปสักระยะหนึ่งแล้วพอกินเสร็จมันต้องรู้จักเชียร์รู้จักถามนำคุณเคยไหมพวกช่างตัดเสื้อพวกเราหลายคนโดนช่างตัดเสื้อผู้หญิงก็โดนหลอกเยอะ เอาเสื้อไปแก้ ไล่ร้านน่ะมันทำไม่ทันมันลืม พอมันเห็นคุณมาอุ้ยตายหากูลืมแก้เสื้อให้มัน พอมันเจอหน้าคุณมันฉกคุณไปก่อนเลยอ้ามาพอดีเลยเนี่ยเสร็จตั้งแต่สองวันก่อน ดูมันพูด เสร็จแล้วบอกให้เอาไปลองเราก็ไปลองพอไปลองมันไปดักหน้าห้องเสื้อพอเปิดออกมาเห็นไหมพอดีไหมพอดีไหมคุณก็เออเออเนี่ยดีขึ้นตั้งเยอะนะ รู้ตัวบ้างไหมว่าโดนหลอก เข้าใจตรงนี้ไหม ถามนำถามพยายามบอกเอ้ยแล้วไหวไหมมันดีขึ้นไหมเพื่อแลกกันแล้วเชื่อไหมว่ามันเปลี่ยนความรู้สึกคนได้จากคำพูดของเรา คุณเชื่อไหม นี่แหละคือข้อมูล เข้าใจงานไหม คุณทำกิฟฟารีนคุณเข้าใจมันไหม คุณเข้าใจแก่นของธุรกิจมันไหม ว่ามันคือทำอะไร จำไว้นะเราเป็นนักธุรกิจนะเราไม่ใช่นักขายตรง แปลว่าเราต้องมีการบริหารจัดการ คุณจะร่ำรวยได้เงินเยอะๆโดยไม่มีการลงทุน ในแง่ของการค่าใช้จ่ายค่าโสหุ้ยไม่มีจริงไม่จริงเข้าใจไหมครับ มี downline เยอะแยะไม่มีความเป็นคนใจป้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลามีไหม เคยมีบ้างไหมหรือจะเอาเขาอย่างเดียว อย่าลืมเดี๋ยว downline ทั้งหมดผลประโยชน์ทั้งหมดส่วนนึงที่เขาสร้างให้เราจริงไหมคุณลองตีกลับไปประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยได้ไหม และคุณรู้ไหมว่าเงินมันต่อเงินนี่คือการคิดแบบนักธุรกิจ คิดแบบนักธุรกิจไม่ใช่งก เอาแต่งกเอาเอาอย่างเดียวหมดทุกอย่างไม่ได้ พร้อมจิตใจและกำลังใจ นะครับ จิตใจกำลังใจผมให้คำอยู่สามคำ ในภาวะแบบนี้คำแรกคืออึด วันนี้ต้องอึดจริงๆในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่อึดไม่ได้ ไม่อึดตายอย่างเดียว แต่อึดอย่างเดียวอึดเหมือนวัวเหมือนควายไม่ฉลาด ต้องฮึด ฮึด เข้าใจไหมครับ ถึงอึดและฮึดก็ยังอยู่ที่บ้านต้องออกไปสู้ ต้องออกไปสู้ตลาดอยู่ข้างนอก วันนี้หลายหลายคนบอกตลาดซบเซา แต่ที่น่าแปลกก็คือมีบางคนบอกว่ากำลังดีขึ้นและมีบางคนบอกว่ากำลังแย่ลง นึกออกไหมครับ มีบางคนบอกกำลังดีขึ้นมีบางคนบอกกำลังแย่ลงเอาง่ายง่ายง่ายกันละกันเมื่อวานไปประชุมกับกลุ่มธุรกิจยานยนต์มาเขาบอกว่าหลังจากปฏิวัติแล้วอะไรแล้ว ภาวะอุตสาหกรรมยานยนต์น่าจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีขึ้นหลายคนก็กำลังเครียดแต่พอไปถามไอ้กลุ่มที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์คือไอ้รถแพงๆมันบอกยอดมันดีขึ้นเว้ย เอางงอีกเหมือนกันเว้ย นึกออกไหมครับในขณะที่ตลาดเสื้อผ้าบางแห่งดีขึ้นบางแห่งแย่ลงเรามาดูครับอึดฮึดสู้คืออะไรบ้างอ่ะเรามาดูนี่เลย อึดอันแรกก็คือตรงนี้ครับคิดเชิงบวกบ้าง มันไม่มีอะไรโรยไปด้วยกลีบกุหลาบหรอก โอกาสพลาดมีไหม เขาบอกคิดเผื่อบ้าง อย่าเต็มร้อยมันไม่มีอะไรเต็มร้อยหรอก หัดให้กำลังใจกับตัวเองเมื่อคิดอย่างนี้ได้เชิงบวกได้บ้างเนี่ยนะมันก็จะทำไมครับมีกำลังใจใครไปงานปีมา เจอใครครับมนุษย์เพนกวินเรา ชื่อคุณอะไรครับ คุณเอกชัยพอเห็นเขาแล้วนึกถึงตัวเองเป็นไง อยากเป็นอย่างเขาไหม ไม่หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่กำลังใจไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัว นึกออกไหมครับเขาสู้ไหม เขาสู้เขาสู้แล้วเราเป็นใครมือตีนดีๆ อายเขาไหม นึกออกไหมครับ ฮึดยังไงครับหัดให้กำลังใจกับตัวเอง หัดยืนหน้ากระจกกูนี่เก่งจริงๆหัดหัดอย่างนี้บ้าง แต่ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะ หัดให้กำลังใจคนข้างตัวบ้าง หัดให้กำลังใจนิสัยคนไทยนี่ก็แปลก มีนิสัยที่สั่งสมกันมาแปลกๆชมไม่เป็นถามทำไมไม่ชมเดี๋ยวมันเหลิงเคยได้ยินคำนี้ไหม เฮ้ยคนเราไม่ใช่นะคนเรามันต้องหัดชมกันบ้าง ลูกเต้าเนี่ยชมมันบ้างเออเก่งนะเก่งนะแล้วจะมีกำลังใจนึกออกไหมครับ ที่กับชาวบ้านชม ที่กับคนข้างตัวเนี่ยนี่ไม่ใช่เอาความจริงมาระบายนะแต่มัน ก็ทนมานานอ่ะนะ บ้านนู้นดีบ้านนี้ดีหมดแต่บ้านตัวเองนึกออกไหมโอเคอย่าไปพูดถึงมันเลย นะ นะ สู้ยังไงครับ เขาบอกคนจะสู้อะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าจงสู้อย่างมีเป้าหมาย การตั้งเป้าใดๆก็แล้วแต่นะ ผมให้ไว้สามอย่าง หนึ่ง อย่าเป้าตั้งเป้าแบบเลื่อนลอย ต้องตั้งเป้าให้เป็นรูปธรรม จะเอาเท่าไหร่เดือนหน้าบอกมาเป็นตัวเลข อย่าบอกเฉยๆว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดไม่เอา ไม่เอา ฉันจะปิดยอดด้วยเงินเท่าไหร่บอกมา บอกมาเลย แต่การคิดแล้วเนี่ยการตั้งเป้าอย่างเดียวเนี่ยนะ ต้องกำหนดตัวเลขแล้วเป้าที่สองที่จะสอนพวกเราก็คือเป้านั้นต้องดูสารรูปตัวเองว่าทำได้ไหม อย่าตั้งอะไรที่มันเกินเลยจากความเป็นจริงเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าตั้งเลยความเป็นจริงเกินไปจะทำให้ใจมันฝ่อแล้วผ่านไม่ไปแล้วมีข้ออ้างเข้าใจตรงนี้ไหมครับ แล้วมีข้ออ้างเข้าใจไหมครับ ผมไม่เคยบอกตัวเองว่าจะลดน้ำหนักเหลือห้าสิบกิโล แต่ผมบอกตัวเองว่าผมจะลดน้ำหนักพยายามสองเดือนกิโลหนึ่งไหวไหมอย่างเงี้ยแล้วผมก็ลดออกมาเป็นลำดับลำดับลำดับแต่ถ้าผมบอกว่าภายในเดือนนี้จะลดสิบห้ากิโลเจ๊ง ตายตายอย่างเดียวทำนองเดียวกันหัดตั้งเป้าที่เป็นรูปธรรมและเป้านั้นต้องไม่ไกลเกินฝัน หลังจากตั้งข้อที่สองเรียบร้อยแล้วไม่ไกลเกินฝันเรียบร้อยแล้วข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดอย่าผลัด อย่าผลัดถามว่าเริ่มอะไรเดี๋ยวนี้ เริ่มอะไรบ้างตะกี้ที่บอกไปทั้งหมดให้เริ่มตามนั้น ที่บอกไปทั้งหมดตัวเองยังขาดอะไรสำรวจตัวเองครับวันนี้ถ้าจะทำธุรกิจกิฟฟารีนให้มันดีถามตัวเองว่า คนทำธุรกิจกิฟฟารีนต้องมีความพร้อมอะไรบ้าง ถามตัวเองว่าเมื่อเปรียบเทียบความพร้อมแล้วเรายังขาดอะไรอยู่แล้วเติมเต็มซะ แล้วเติมเต็มซะ ที่พูดมาทั้งหมดนะไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย เรื่องของใคร เรื่องของตัวเองเอาชนะใคร เอาชนะตัวเองทั้งสิ้นวันนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ของคนอื่น ไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ใช่สินค้าไม่ใช่บริษัทแต่เป็นปัญหาใครครับ ตัวเอง วันนี้พวกเราแพ้ภัยตัวเอง แพ้อารมณ์ตัวเองหากเอาชนะมันได้มาไหลพรุ่งนี้ก็รวยแล้ว จริงไหม เอาชนะตัวเองสักทีหนึ่ง และผมเชื่อว่า ความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อม อย่าลืมสามสูตรที่ตั้ง ตั้งเป้าให้เป็นรูปธรรม อย่าตั้งให้ไกลเกินไป และลงมือทำทันทีโอเคไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ฝากไว้ เก็บยอดบั้นปลายให้มันรวยให้เต็มที่ใครมีคำถามที่จะถามผมอีกบ้างครับ มีคำถามไหม ถ้าไม่มีคำมันไม่น่าจะไม่น่าถามไม่ไม่เคยมีอยู่แล้วไม่เป็นไร ผมต่อให้นิดหนึ่งในแง่ของคำว่ารูปธรรมอันนี้แถมให้ หลังจากตั้งเป้าเป็นรูปธรรมตั้งไงบ้างส่วนใหญ่ตั้งให้ดีที่สุดก็คือมีทางตั้งอยู่สองทางหนึ่งรูปธรรมที่เกิดจากยอดที่จะทำหรือรูปธรรมจากเงินที่เราอยากได้ เช่นเคยมีรายได้อยู่ สองหมื่น อยากได้ สองหมื่นห้าพัน นึกออกไหมครับ นี่คือเงินที่อยากได้หรือไม่จากรูปธรรมที่ตัวเองทำก็คือจะทำ สามหมื่น สามแสน สมมติ ทีมงาน สามแสน ตัวเอง สามหมื่น สมมติตั้ง เราดูจากตัวเองก่อนถ้าตัวเองจะทำ สามหมื่น ถ้าตั้งแค่นี้เสร็จแล้วก็พยายามทำไปเรื่อยๆไม่มีทางได้ ต้องรู้จัก step ที่สองแปลงตัวเลขให้กลายเป็น รายละเอียดของงานก็คือถามตัวเองว่า ถ้าจะทำยอด สามหมื่น ต้องขายสินค้า อะไรบ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่ นึกออกไหมครับ เขาเรียกแปลงยอดขายให้กลายเป็นยอดสินค้า แปลงยอดขายให้กลายเป็นยอดสินค้า เวลามาดูยอดสินค้าตูมปั๊บก็ดูว่าเราขายสินค้าอยู่กี่ตัวถ้าเราเก่งอยู่ยี่สิบตัวก็เอายี่สิบตัวมานั่งเรียงดูว่าหยอดเด้ถ้าจะเอา สามหมื่น ในยี่สิบตัวต้องหยอดตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้ปัญจะสิบห้าขวด น้ำทับทิมสิบขวดยาสีฟันสามสิบสี่หลอดนึกออกไหม แล้วก็รายละเอียดในยี่สิบตัวที่เราได้ตรงนี้ไป พอเราได้ตรงนี้มาเสร็จก็ต้องถามตัวเองต่อว่าเฮ้ยปัญจะสิบห้าขวดขายให้ใครบ้างนั่นคือ step ที่สามแปลงยอดสินค้าให้กลายเป็นผู้มุ่งหวังที่จะไป หา แปลงยอดสินค้าให้กลายเป็นผู้มุ่งหวังที่จะไปหา หลังจากเราได้ยอดสินค้าได้ผู้มุ่งหวังว่าถ้าจะให้คนมาซื้อให้ครบ สามหมื่น นี้ได้คนที่หาทั้งหมดจะต้องหาทั้งหมด ประมาณสักสามสิบหกคน นั่นแปลว่าหนึ่งวันต้องขายให้ได้หนึ่งคนกว่าๆใช่ไม่ใช่ เฉลี่ยออกมา สามหมื่น ต่อเดือนวันหนึ่งคนขายได้เท่าไหร่พอเห็นตัวเลขไหม แล้วเริ่มเก็บทุกวันเก็บทุกวันนึกออกไหมครับ อย่ารอให้ไปสะสมและติดลบการเก็บทุกวันพอเจ็ดวันมาตรวจสอบทีหนึ่ง ถ้าเดือนละ สามหมื่น วันนั้นต้องขายเท่าไหร่ วันหนึ่งต้องพันหนึ่ง เจ็ดวันที่ผ่านมาควรจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ เจ็ดพัน ถ้ามาได้มาหมื่นหนึ่งดีไหม นี่คือการระบบการติดตามงานกระบวนการทั้งหมดนี่คือการบริหารจัดการตัวเอง ทำตรงนี้ให้เก่งทำตรงนี้ให้คล่องแล้วพอรายได้มันมานี่คือตัวอย่างที่เอาไว้สอน downline ให้เขาทำตามเราได้ แล้วตรงนี้ไม่เหนื่อยแล้วแน่น แล้วรายได้จะเติบโตทีละ step เชื่อไม่เชื่อ ทำไม่ทำ ผมไม่เชื่อ <laughs> เพราะถามทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแต่ไงก็แล้วแต่ให้กำลังใจนะครับโชคดีทุกคนสวัสดีครับ